เรื่องของการเปิดปิดด่านนะครับว่าที่นะฮะนี่ว่าที่นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะฮะคุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับก็พูดถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับเรื่องของการเปิดปิดด่านตอนนี้มีข้อถกเถียงกันอยู่อย่างที่ผมบอกนะครับ
ค่ะ อืม
ความมั่นคงเนี่ยก็บอกว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ ไม่ควรที่จะเปิดด่านต้องชะลอเอาไว้ก่อนต้องดูความมั่นคงเป็นหลักส่วนฝากฝั่งเศรษฐกิจเนี่ยก็บอกว่าเปิดได้แล้วถ้าปิดไว้ต่อไปเนี่ยเศรษฐกิจมันเสียหายประชาชนในพื้นที่อดตาย
อืม ค่ะ อืม
ตรงนี้มันก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักกันว่าความมั่นคงกับเศรษฐกิจอะไรจะมาก่อนกันแต่แนวโน้มเนี่ย
ค่ะ
ไปในทิศทางความมั่นคง
อืม
นะครับท่านบอกว่า เรื่องของการเปิดปิดด่านเนี่ยต้องมีการพูดคุยกันแล้วก็จะต้องดูผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ก่อนที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้แถลงไป ซึ่งออกมาเป็นแนวทางที่ดีนะครับต้องมีการพิจารณาว่าปฏิบัติตามแล้วเนี่ยจะมีผลดีผลเสียอย่างไรต้องชั่งน้ำหนักกันเพราะสิ่งที่สำคัญคือความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนเห็นไหมครับความมั่นคงมาก่อนความปลอดภัยมาก่อน
ค่ะ
ค้าขายของกันไปค้าขายของกันมาระเบิดตู้มเนี่ย
อืม
มันก็คงไม่คุ้มก็ต้องดูความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักจากนั้นค่อยมาดูพิจารณามาตรการอื่นๆแม้โดยทั่วไปผลการประชุมจะออกมาดีก็ต้องอยู่ที่การปฏิบัติหลักการดีแต่ว่าการปฏิบัติในพื้นที่เนี่ยก็คงจะต้องมีการยืดหยุ่นออกระเบียบกันต่อไปให้เหมาะสมกับในพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ความตึงเครียดในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
จันทบุรีแล้วก็ตราดความตึงเครียดต่ำแต่ถ้าไปดูศรีสะเกษหรือว่าพื้นที่อื่นๆเนี่ย
อืม อืม
อาจจะมีความตึงเครียดที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะฮะดังนั้นแล้วถ้าจะเปิดด่านหรือว่ามีการค้าขายกันเนี่ยผ่อนปรนในจุดต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีการพิจารณาของทางจังหวัด
ค่ะ อืม
พิจารณาของ ในส่วนของทหารในพื้นที่
ค่ะ
ว่าควรจะทำอย่างไรและควรมีมาตรการอย่างไรคนในพื้นที่ทราบกันดีนะฮะแต่ถามว่ามองยังไงกับเรื่องนี้มีหลายฝ่ายกดดันฝ่ายความมั่นคงก็คงไม่อยากจะให้เปิดในช่วงนี้
อืม ค่ะ
ส่วนฝ่ายเศรษฐกิจก็บอกว่าเปิดเถอะเปิดเถอะ
อืม
มีทั้งสองฝ่ายมากดดันเอายังไงก็บอกว่ามีทั้งคนอยากให้เปิดด่านและไม่เปิดด่านคุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้วว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าต้องมาดูกันก่อนว่าต้องมาคุยกันว่าเป็นไปตามนั้นได้หรือไม่เพราะยังมีประเด็นที่สร้างสรรค์หลายเรื่องนี่น่าสนใจนะฮะประเด็นที่สร้างสรรค์แสดงว่ามีทางออกที่3 นอกจากปิดนอกจากเปิดยังจะมีอะไรอีก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ดูจากสถานการณ์ขณะนี้กัมพูชาโอเคทุกอย่างแม้ก่อนหน้านี้ไม่เคยยอมรับผลการประชุมและหวังว่าเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลจะได้รับการตอบรับการทำงานที่ดีกว่าเดิมซึ่งความจริงใจถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญฮะ
อืม ค่ะ